ด่านเจดีย์สามองค์เนี่ยนะครับคือพื้นที่สุดเขตแดนประเทศไทยฝั่งตะวันตกครับ ซึ่งติดกับเขตพื้นที่ประเทศพม่า ในแต่เดิมนี่แหละครับพระเจดีย์สามองค์เป็นเพียงก้อนหินวางซ้อนกันเพียง3กอง ซึ่งเรียกที่แห่งนี้ว่าหินสามกอง และเป็นที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไปครับ ก่อนที่จะเดินทางออกเขตประเทศไทย สู่เขตแดนประเทศพม่าในครั้งแต่โบราณ ต่อมาในปีพ.ศ. 2432 พระศรีสุวรรณคีรี เจ้าเมืองสังขละบุรีครับ ร่วมกับราษฎรในพื้นที่ได้ก่อสร้างองค์เจดีย์ขึ้นบนหินสามกอง โดยเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยนะครับจะมีระยะห่างกันอยู่ประมาณ 5-6 เมตรครับ ซึ่งในต่อมาปีพ.ศ. 2546 กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งและพบฐานเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมที่ก่ออิฐอยู่ด้านใต้ ซึ่งสันนิษฐานครับว่ามีการก่อสร้างเจดีย์องค์เดิมมาแล้วในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนพระเจดีย์3องค์ ศ. 2498 ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่สังขละบุรี ไม่พลาดที่จะมาเช็คอินที่นี่ เพราะด้วยพื้นที่ที่เป็นเขตชายแดนระหว่างไทยและประเทศพม่าที่มีแนวติดกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งจากจุดนี้นะครับเราสามารถมองไปยังฝั่งพม่าได้อย่างง่ายดาย ในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับ เขตแดนแห่งนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถข้ามไปยังฝั่งประเทศพม่าได้ครับ แต่ในช่วงเวลานี้ครับซึ่งมีเรื่องของโควิดรวมถึงปัญหาทางการเมืองครับ ซึ่งทำให้ด่านแห่งนี้ปิดตัวลงครับ แต่สำหรับฝั่งประเทศไทยของเรานะครับ บริเวณนี้มีจุดจำหน่ายสินค้าที่ระลึกของฝากของขวัญงานฝีมือจากประเทศเพื่อนบ้าน มีให้เลือกซื้อตามความชอบ
ဘယကျော်
เบยาโจ
ဘယကျော်ပါပါလို့မျိုး။
ส่วนในเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเข้าถึงคนพิการและผู้สูงอายุ ที่นี่ไม่ได้มีบริการใดๆครับ หากแต่การเข้าถึงนั้นสามารถทำได้โดยง่าย เพราะพื้นที่ที่ตั้งเป็นพื้นที่ราบ รวมถึงจุดจำหน่ายของที่ระลึกครับ เป็นทางเดินปูนสามารถปั่นรถชมได้อย่างไม่ลำบากอะไรครับ